สวัสดีค่ะ มาบ้านพี่คนไทยคนเดิมอีกแล้วนะคะ คนเดียวนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะวางเห็ดที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นไข่ของเห็ด สติงฮอน เห็ดเขาเหม็นนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นดูที่เป็นไข่แบบนี้ค่ะ เนี่ย อ๋อ สาม สามฟอง นี่ วางตรงนี้ก่อน ลื่นๆค่ะ เหมือนกับไข่ขาวเลย ต่อไปก็วางเห็ดที่ไปตัดมาเมื่อกี้ ตัดด้วยงัดด้วยนะคะ นี่ แห้ง นี่ค่ะ นี่ นี่อยู่ด้วยกัน กอเดียวกันค่ะ ดีใจนะที่เจอเห็ดสติงฮอนน่ะ เห็ดเขาเหม็น นี่เอาไว้ด้วยกัน นี่ ยังมี ยังมีอยู่ในนี้อีก กลีบเขาหล่น เนี่ยค่ะ ต่อไปก็ โอ้ย หยิบ ตัดเห็ดใส่ถุงเนี่ย ดอกเห็ดจะแตก หยิบยากด้วยค่ะ นะคะ โอ้โห ทำไมหยิบยากอย่างเงี้ย ดูสิ อ่อนมากเลยค่ะ Chicken ไม่ใช่ Chicken Hen of the Wood อ่อนมากเลย แบบเนี้ยจะหวานนะคะ หวานหวาน รสชาติจะคนละแบบกับดอกที่กลีบดอกใหญ่ๆ หมายถึงว่าเป็นเห็ดที่แก่แล้วค่ะ อันนั้นก็อร่อยแต่หวานคนละแบบ นี่นะคะ นี่ ดอกเล็ก ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอหลายดอกค่ะ ตั้งใจมาตัด มาตัดดอกที่อยู่ตรง Chicken of the Wood นะ แต่พอเดินมาแล้ว อุ้ย เจอ เจออีก ดูเนี่ยค่ะ เนี่ย ดูสิ ต้องรีบ ตัดแบบรีบๆ สวยมาก ตรงนี้ยังมีอีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่งมาครั้งหน้า เขาจะอาจจะโตกว่ากอนี้ค่ะ Hen of the Wood กับเห็ด Black Staining หรือกับเห็ดที่ว่าเห็ดมะพร้าวอ่อนน่ะ ไม่จาวมะพร้าวยอดมะพร้าวไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะเขาจะคล้ายกันแต่ว่าโหต่างกันลิบลับเลย เพราะว่า Hen of the Wood เนี่ยเป็นเห็ดมีราคา ซื้อขายกันในตลาดค่ะ ส่วนเห็ด Black Staining นั้นไม่มีการซื้อขายกันค่ะ ไม่เป็นที่นิยม ดูสิ อ่อนขนาดไหนอะ เนี่ย นะคะ ยังมีอีกยังไม่หมด นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย <laughs> กลีบแตก ใส่ถุงมากลีบแตกหมด เนี่ย ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีก นี่ นี่ สวย สวยมาก วางนี้ เขาหล่น ฮะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ยังมีอีก ยังไม่หมด นี่ อ่อนๆทั้งนั้น เลยบอกพี่เขาบอกว่า พี่ มาม่าพี่หมดหรือยัง มาม่าจริงๆนะคะ มาม่าต้มยำกุ้ง พี่เขาบอกพี่ทำแกงเลียงแล้วเธอจะกินมาม่าทำไม จะกินกับเห็ดอ่อนๆสดๆเนี่ย ค่ะ ได้แต่เก็บได้แต่ทำคลิป พอจะกินกินเห็ดแห้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากกินสดๆบ้าง นี่ นี่ค่ะ สวย ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีก นี่ อ่อน น่ะ สวย สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ วางไว้ อ่าน ลายกับสีเหมือนไก่ต๊อกเลยค่ะ เขาถึงเรียก Hen of the Wood เป็นแม่ไก่ ดอกดูสิ ว่าอ่อนขนาดไหนอะ สะอาดขนาดไหนอะ นี่ อืม ยังไม่หมด วางไว้ตรงนี้ ดอกสุดท้ายสำหรับใน สำหรับช่วงแรกค่ะ ช่วงบ่ายจะไปตะเวนอีกค่ะ โอ้ย นี่ สวย วางไหนอะ อ้าว วางตรงนี้ นี่ นี่ค่ะทั้งหมด รู้แล้วแหละ กาค่ะกา ดอกไหนสวยสุดคะ สวยหมดทุกดอกนั่นแหละ สวยจังเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้นะ อ้าว ยังมีเหรอ <laughs> ยาวเลย กา เดี๋ยวไปชมสวนสักหน่อยค่ะ ดูพริกสิ แมงลัก น่าแว่นแก้วพี่เขางามจังเลยอะ ฮะ อู้หอม ไปโดนแมงลักหอมหอม กะทิ อุ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย ไหน น้ำดินก็เปียกอยู่ค่ะ อู้ กระถินกินได้แล้วเนี่ย กินได้แล้วค่ะ ฝักแก่แล้ว ฝักนี้ก็กินได้แล้ว เนี่ยกระถินพี่เขาเหี่ยวเลยวันเนี้ย เออแปลก เนี่ยเหี่ยวไปเลย แสดงว่าที่นี่อากาศตอนกลางคืนเย็น ไม่น่าจะเย็นขนาดที่ว่าเป็นน้ำแข็งนะ ดูสิเนี่ย ใบเหี่ยวเลยไม่เหมือนครั้งนั้นเลยค่ะ เออแปลก เนี่ยพริก ขึ้นไปกินข้าวกันค่ะ พี่เขาทำแกงเลียง นี่เป็น เป็นเห็ดแห้งๆเนี่ย กอใหญ่ๆ พอเอาพอตากให้แห้งค่ะ หดมาเหลือแค่เนี้ย ส่วนนั้นเป็นหลินจือค่ะ เอามาให้พี่เขา ดูสิ จิงจูฉ่ายพี่เขานะเนี่ยค่ะ อื้อหือ ทำไมมันเป็นกลิ่นแบบเนี้ย ฉีกค่ะ เห็นที่เก็บมาค่ะ ก็ต้องมาฉีกผึ่งแดดไว้แบบเนี้ย กะเพรา ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ